สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกิจกรรมเดือนนี้นะครับว่ามันหายไปไหนหมดนะฮะจากที่เราสังเกตนะครับปกติเนี่ยอัปเดตของตัวเกมเนี่ยจะเป็นเดือนที่มีกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจที่หลากหลายแพ็คมาให้ได้จับจ่ายกันนะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับแจกของต่างๆนะฮะที่มานะครับในเดือนของอัปเดตตัวเกมนะฮะแต่ในรอบนี้นะฮะหรือว่าเดือนเนี้ยนะครับที่มาในรอบของเดือน สิบเอ็ดนะฮะอ่าพฤศจิกายนนะฮะก็ค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันนะฮะก็คือ ในเรื่องของเกียร์อ่ะผมเข้าใจได้นะครับมันตกรอบของเกียร์ลีโอนาร์ดนะครับเพราะว่าเดือน สิบเอ็ดเนี่ยไม่ได้มีเกียร์อะไรเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าถ้าเราอิงจากอ่าปีที่แล้วนะครับก็จะตกเป็นรอบของบราวผู้ทรงสารหรือว่าบาวยมทูตนะครับอ่าในรอบที่แล้วบาวยมทูตก็เป็นเกียร์ลีโอนาร์ดเหมือนกันนะฮะก็จะมาโฟกัสกันที่บราวยมทูตนะฮะแต่รอบนี้นะครับ Ranger นะครับอย่างตัวละคร เค เอส เอ็ม เนี่ยนะฮะหรือว่าลุงนะฮะลุง เค เอส เอ็ม ละกันนะฮะเพราะว่าลุงแว่นมันก็แว่นสองตัวเนาะผมเคยอัดคลิปพูดไปนะฮะก็ต้องขออภัยนะตรงนั้นนะอ่ะลุง เค เอส เอ็ม ของเราเนี่ยนะครับอ่าหรือว่าลุงแสงตัวใหม่ของเราเนี่ยเรียกได้ว่า เป็นสายพลังที่ไม่มี damage เพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาปุ๊บความสนใจเนี่ยจะหายไปเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าหลายๆคนน่าจะต้องการ Ranger นะครับที่เป็นสาย damage ซะมากกว่านะครับอ่าอย่าง Ranger สายพลังอาจจะไปหาพวกตัวละคร collabo อะไรพวกนี้เล่นนะเพราะว่าแสงมืดเนี่ยตัวละคร damage จะค่อนข้างแบบโหดอ่าถ้าอิงจากลุงหนวดอย่างเงี้ยนะลุงหนวดอัปเกรดธาตุนะครับก็ ยิงหายยิงหายนะฮะแต่ลุง เค เอส เอ็ม เนี่ยออกมาเป็นสายพลังนะครับและเป็นแสงอ่าออกพลังแสงไม่พอนะครับ Ranger ไม่มี damage อีกนะครับส่วนในเรื่องของการป่วน skill ของลุง เค เอส เอ็ม เนี่ยผมยังมองว่ามันยังพื้นๆนะเออมันยังแบบไม่ได้แบบป่วนอะไรจนน่ากลัวขนาดนั้นนะครับสำหรับลุง เค เอส เอ็ม นะฮะเดือนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่แบบอาจจะสะสมตั๋วไหมนะครับอ่าไปรอเดือน สิบสอง หรือว่าอาจจะเก็บ ruby เก็บอะไรนะฮะนี่นะอย่าง skill แรกก็เป็นขัดขวางอมตะนะครับขัดขวางการฟื้นฟูสี่วินะครับแล้วก็ลดพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill สองก็เป็น buff ปกตินะ barrier เพิ่มพลังชีวิตนะฮะแล้วก็ฟื้นฟูในพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าจากการใช้งานนะครับความสามารถใหม่เนาะก็ อ่า ผมมองว่าความสามารถเนี่ยดีนะครับแต่ไปเจอลุงหนวดอัปเกรดธาตุเนี่ยยิงทีเดียวตายเลยนะครับความสามารถนี้ไม่ได้ออกเลยผมไม่รู้ว่าอนาคตเกมอาจจะมีการแก้ไหมถ้าแบบเฮ้ยไม่เอาแบบ Ranger ที่แบบยิงทีเดียวแล้ว damage หายไปเลยโดยที่ความสามารถเนี่ยไม่ออกไปเลยก็น่าเสียดายนะครับว่าเอ้ยลุงหนวดใส่อัปเกรดธาตุเนี่ยยิงหายเลยยังไม่ได้ใช้ไอ้ตรงนี้เลยเพราะว่าอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงหนวดยิงเกินร้อยอย่างเงี้ยตายเลยนะฮะแบบตายไปเลยนะครับแต่ถ้าเอ้ย Ranger ตัวไหนยิงแล้วเลือดเขาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยความสามารถบ้าระห่ำเนี่ยก็จะอ่ะขึ้นมาให้ได้ใช้งานกันนะฮะแต่เบื้องต้นก็ คือผมมองว่าใช้งานก็เท่านั้นเพราะว่า Ranger เขาเป็นสายพลังก็เอามายื้ออีกนิดนึงอ่ะผมผมใช้คำว่าเอามายื้ออีกนิดนึงแล้วกันนะฮะยื้อ Ranger ได้อีกนิดนึงอ่ะแล้วก็ไอ้ skill ที่เพิ่มพลังโจมตีหรือความเร็วโจมตีเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยจำเป็นนะเพราะว่า Ranger เขาเป็นสายแท้งอ่ะเอาเป็นเพิ่มพลังชีวิตหรือว่าเป็นแบบให้แบบยืนได้นานขึ้นอะไรอีกเนี่ยผมว่าจะดีกว่าอันนี้ผมไม่ไม่ไม่ค่อยตรงโจทย์เท่าไหร่นะแต่ถ้าความสามารถเนี่ยไปอยู่กับสายไหวพริบตัวโหดๆเนี่ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะอันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าสายไหวพริบโดนยิงทีเดียวหายก็ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเออมันอาจจะไม่โหดก็ได้ความสามารถนี้อันนี้เดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนึงว่าเกมจะมีการปรับแก้ใหม่นะอ่ะส่วน skill ต่อต้านห้าวิเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเออต่อต้านหยุดห้าวินาที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ผมดูเนี่ยอย่างรอบเดือนที่แล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมอย่างอ่าอาฮาโลวีนนะครับที่มีเกียร์เนี่ยมาให้เราหากันนะฮะก็จะเป็นพวกเกียร์อย่างชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นคาถาแมวดำนะครับผมนะอ่าชิ้นสองก็จะเป็นชุดฮาโลวีนนะครับชุดฮาโลวีนเนี่ยจะเป็นชุดที่แบบดีอีกหนึ่งชุดนะฮะที่หลายๆคนตามหากันนะฮะก็จะมีอย่างลดแร่ต้านแล้วก็พลังชีวิตนะครับถือว่าเป็นสามออฟที่ดีเพราะมีลดแร่สูงสุด สามสิบเปอร์เนาะอ่าถ้าใครไม่อยากใช้รองเท้าลดแร่ก็มาใช้ชุดฮาโลวีนได้เพราะมีเลือดมาให้นะฮะอย่างที่คาดหูแมวนะครับที่คาดหูแมวเนี่ยผมก็เอามาใช้งานในมุมแบบเอาไปใส่ให้พวกตัวบินนะครับที่จะมีหลบมีปล่อยตัวไวนะครับและอีกค่าหนึ่งก็จะเป็นความเร็วเคลื่อนที่นะครับส่วนคาถาแมวดำนี่เน้นไปสะสมนะฮะแต่ในเดือนนี้ผมยังไม่เห็นเลยนะครับว่าตาราง login พิเศษนะฮะหรือว่าจะอยู่ในภารกิจนะฮะอ่าอย่างอาปีที่แล้วนะครับรอบของบาวยมทูตเนี่ยนะครับก็จะมีให้เราเก็บสะสมฟักทองเนาะก็จะได้ของเดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้นะในแต่ละรูปนะอันที่ผมพูดไปนะฮะเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้ก็ใน week นี้นะครับหรือว่าเดือนเนี้ยก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะสำหรับกิจกรรมสะสมนะฮะอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะผมไม่รู้ว่าเขา ไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่ดูแล้วน่าจะไม่มีหรือเปล่านะฮะสะสมอะไรสักอย่างเพื่อที่เราจะเอามารับของรางวัลสะสม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึง สิบ ยี่สิบอ่ะอ่ะได้กบม่วงกบอ่ะกบเก้าดาวอ่ะกบฟ้านะฮะหรือว่าจะเป็นพวกกล่องฮาโลวีนอย่างอ่าปีที่แล้วก็จะมีกล่องฮาโลวีนเนาะถ้าเราสะสมครบประมาณสิบห้าจำไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปมาให้ดูนะฮะก็ไม่มีเหมือนกันนะเรียกได้ว่าเดือนนี้เงียบมากๆนะครับเงียบแบบเงียบจริงๆนะฮะส่วนในเรื่องแพ็กเกจก็มีมาน้อยนะถ้าถามผมอ่ะอ่าก็จะมีเป็นตัวแสงมืดนะครับอ่าที่เป็นแพ็กเกจแสงมืดให้มาสุ่มนะฮะแล้วก็จะเป็นสุ่มเกียร์นี่ฮะถ้าเป็นแบบหลายๆแพ็คก็จะมีอ่าเลือกเกียร์นะครับอ่าเป็นแพ็คแบบยิบย่อย สองร้อย สามร้อย ที่มันจะมี ruby แถมมาให้เรานะเออซึ่งอ่าไอแพ็กเกจไอที่มันอยู่ตามด่านที่เราต้องไปเล่นให้มันเป็นแพ็กเกจลึกลับเนี่ยอันนั้นอันนั้นผมมองว่ามันยังแบบไอ้นี่อยู่นะครับมันยังค่อนข้างที่จะต้องไปนั่งหานะฮะแต่ในแพ็กเกจเนี่ยผมว่าน้อยนะอ่าแสงมืดกับสุ่มเกียร์นะครับก็แล้วแต่เราเลือกนะฮะอย่างแสงมืดใครต้องการบราวยมทูตก็ลุ้นได้แต่โอกาสออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอให้ได้กันแล้วกันนะบราวผู้สงสารนะครับหรือว่าบราวยมทูตนะใครอยากจะเปิดแพ็คนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเดือนเนี่ยเป็นเดือนที่ เรียกได้ว่าแบบแทบจะไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแพ็คสองแพ็คนะครับภารกิจก็ไม่มีให้ทำนะฮะไม่ได้มี stage อะไรพิเศษมาให้ฟาร์มนะฮะมีแต่ลุง เค เอส เอ็ม นะฮะบาวองนะฮะอ่าไอตัวบาวไอบาวบาวเมลจินะฮะอ่าองเมลจิใช่ไหมเออแล้วก็จะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจสสิก้าอ่าปืนใช่ไหมอ่าเจแม่ชีเจสสิก้าแม่ชีถือฉมวกนะฮะฉมวกหัวใจด้วยนะฮะถือว่าน่ารักนะฮะก็ถือว่ามีแค่นี้เองนะครับในการที่เราจะเปิดหาแล้วก็ไม่ได้มีเกียร์อะไรอย่างเกียร์ลีโอนาร์ดเนี่ยผมมองว่าไอเกียร์พวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปเปิดนะครับเพราะว่าไอเกียร์พวกเนี้ยมันจะอยู่ในพวก collabo หรือว่าเกียร์พิเศษเหมือนกันถ้าเราดวงดวงไม่ดีมันก็มีโอกาสออกนะครับเพราะฉะนั้นเดือนรอบนี้เกียร์ก็ไม่น่าสนใจเนี่ยอย่าง ไอ ดี เนี่ยผมก็เปิดได้ครีมเห็นไหมได้ได้หมวกเลโอนาร์ดนะฮะเออเนี่ยได้เรดาร์อะไรเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ให้ดูนะอ่าก็เรียกได้ว่าเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเงียบจริงๆนะฮะส่วนตัวกลางเดือนนะฮะหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะมีโอกาสมาอีกไหมนะครับก็มีคนบอกผมมาในเรื่องของเกียร์สิบปีเนี่ยจะกลับมานะ สิบจุดห้า ปีใช่ไหมไอ้ไมค์อะไรพวกนี้จะกลับมาให้เปิดอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนตรงนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาไหมแต่ถ้าถามผมเนี่ยมาผมก็อาจจะไม่สุ่มนะเพราะว่ามันมันก็ใกล้ที่จะเข้าเดือน collabo แล้วอะหลายๆคนก็อาจจะเก็บ ruby นะครับไปเปิดเกียร์ collabo ไหมเปิดคริสต์มาสไหมอันนี้คือส่วนตัวผมนะฮะและอีกหนึ่งส่วนนะครับที่มีคนถามว่าเอ้ยเดี๋ยวกลางเดือนมันอาจจะมีอาภารกิจนะครับให้เราสะสมอย่างสมุดไหมเนี่ยอันเนี้ยถือสมุดหรือว่าอะไรสักอย่างในเดือนเนี่ยเกี่ยวกับอ่าธีมเนี่ยเพื่อที่จะได้รับของรางวัลเมื่อเราสะสมครบยี่สิบหรือสามสิบเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่นะครับถ้าเกิดว่ามาเนี่ยควรมาตั้งแต่อัปเดตเพราะว่ามันจะต้องมีเวลาในการสะสมนะอย่างภารกิจประจำวันเนี่ยถ้าเราทำเสร็จเราจะได้อ่าของรางวัลที่มันให้สะสมหนึ่งชิ้นใช่ไหมถ้าเกิดว่ามากลางเดือนเนี่ยเท่ากับการสะสมเนี่ยมันจะไม่ทัน ยี่สิบถึงสามสิบ วันไงถูกไหมอันนี้ผมคิดว่าตัดไปได้เลยนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่คนลุ้นกันว่าเอ้ยอุปกรณ์เกียร์ฮาโลวีนนะครับหรือว่า กล่องฮาโลวีนเกียร์ฮาโลวีนที่เกมจะทำชิ้นใหม่แจกหรือว่าจะเป็นชิ้นเก่าเนี่ยหกดาวเนี่ยที่มาลุ้นกันเนี่ยจะมีแจกไหมสำหรับผมอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ส่วนตัวคิดว่าอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่าตาราง login เนี่ยรอบเนี่ยออกมาเป็นกบฟ้ากับตั๋วรวมทั้งหมดห้าใบนะครับเนี่ยออกมาประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าช่วงปลายเดือนกลางเดือนมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ตาราง login พิเศษจะเป็นฮาโลวีนผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้แต่เนื่องด้วยที่รอบเนี่ยผมมองว่าเงียบเงียบเพราะอะไรนะครับอย่างถ้าบราวยมทูตเนี่ยหรือว่าบราวสงสารเนี่ยในเดือนนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีแบบการออกแบบราวยมทูตอะไรต่างๆนะครับอ่าเป็นเป็นภาพปกเกมนะครับที่แบบเป็นบาวผู้ส่งสารนะเนาะอ่าเป็นบาวผู้ส่งสารบราวยมทูตเนี่ยภาพปกเกมภาพอะไรมันดูแบบพิเศษไปหมดนะแต่เดือนเนี่ยผมมองว่ามันดูแบบพลิกไปหมดเลยนะฮะแม้กระทั่งแบบรูป spoil นะฮะก็แบบงงกันคนละแบบมากันคนละตัวเลยงงไปหมดเลยนะรูป spoil ก็ดูไม่ใช่เหมือนกันมันดูแบบแปลกไปหมดเลยก็เลยมองว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่แบบพักผ่อนไหม แต่ผู้เล่นจะหายไง เออ ก็ ก็ ก็อยากให้มีอะไรพิเศษหน่อยนะครับสำหรับเดือนนี้นะ ก็ต้องไปลุ้นกันว่ากลางเดือนจะมีอะไรนะครับ หรือว่าต้นต้นเดือนเนี่ย เพราะว่าจากที่ผมได้เช็คนะฮะ อ่า ไอตรงตารางเนี่ย มันจะมีกำหนดการเนี่ย ผมก็เลื่อนไปนะ ก็เนี่ยรอเล่นเขาวงกตนะฮะ รอเล่นเลดนะฮะ รอเล่นนี่นะ อ่ะ โอเคนะฮะ จากที่ผมนะครับได้ดูนะ ก็เนี่ยรอเล่นเขาวงกตนะฮะ อ่า รอเล่นอะไรพวกเนี้ย มีแค่เนี้ยครับ เขาวงกต หมุนเวียนนะครับ รอจบนะ <laughs> stage ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ อ่า พี วี พี ธาตุ อ่า อีก แปด วัน ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ อันนี้ก็เดือนที่แล้วนะ ไอ้พวกธาตุสุดแกร่งก็หมดไปละนะครับ เออ ก็เลยมองว่า เอ้ย เดือนนี้มัน <tsk> เงียบแปลกๆนะครับ เงียบแปลกๆจริงๆนะฮะ ก็คลิปนี้มีเท่านี้แล้วกันนะ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงนะ แต่ก็อ่ะเล่นต่อไปแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ